สวัสดีครับผมนายวีระชัย อินทร์แก้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอข่าวเรื่อง ไซเบอร์บูลลี่ การหมิ่นประมาทด้วยข้อความทางออนไลน์ โทษหนักถึงคุก จากกรณีนายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา เปิดเผยว่าในวันที่ 17 กค.จะให้ตัวแทนยื่นฟ้องบุคคลจำนวน 2 คน ที่โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อศาลอาญาตลิ่งชัน ถือเป็นการฟ้องร้องคดีแรกของตน หลังจากถูกหมิ่นประมาทด้วยข้อความทางออนไลน์มาหลายครั้ง หรือที่เรียกกันว่าไซเบอร์บูลลี่ สาเหตุของการเกิดไซเบอร์บูลลี่เกือบทั้งหมดมักเริ่มก่อตัวจากความขัดแย้ง ความเห็นต่าง หรือมีกรณีผิดพลาดระหว่างคนสองคน ลุกลามจนเป็นชนวนของการกลั่นแกล้งกันในโลกออนไลน์ นอกจากนี้ผู้คนยังเข้าใจว่าโซเชียลมีเดียคือพื้นที่ส่วนตัว สามารถใช้ระบายความรู้สึกได้ ถ้อยคำที่ใช้โพสต์จึงออกแนวรุนแรง ไซเบอร์บูลลี่แบ่งเป็น 7 ประเภทคือ 1. การส่งข้อความนินทาผู้อื่นให้เขาเสียหาย 2. การไล่บางคนออกจากกลุ่มออนไลน์ เช่น กลุ่มไลน์หรือเฟซบุ๊กกรุ๊ป 3. การแอบเข้าไปในเฟซบุ๊กของคนอื่นและโพสต์ข้อความให้เจ้าของบัญชีเฟซบุ๊กเสียหาย และทำให้คนรอบตัวเข้าใจผิด 4. การว่ากล่าวด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ตอกย้ำปมด้อยทำให้เสียความมั่นใจ 5. ส่งข้อความ รูป วิดีโอ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คนอื่นอับอายบนอินเทอร์เน็ต รวมถึงข่มขู่ 6. หยอกล้อ ยั่วโมโหจนอีกฝ่ายเผยความลับที่น่าอายของตัวเองบนโลกออนไลน์ 7. เห็นการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์แล้วเข้าไปร่วมด้วย เรามาดูโทษของไซเบอร์บูลลี่ อาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 และทำให้ชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง จะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนมาตรา 328 ถ้าเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ไม่ว่าจะใช้ภาพหรือตัวอักษร หรือบันทึกเสียง หรือบันทึกภาพ หรือ ป่าวประกาศด้วยวิธีใดๆ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท อย่างไรก็ตามสำหรับกฎหมายหมิ่นประมาทนี้ ยังมีจำกัดตรงที่การตัดสินว่า มีความผิดหรือไม่นั้น จะต้องพิจารณาด้วยว่าถ้อยคำที่ใช้กลั่นแกล้งล้อเลียนกันนั้น สามารถเป็นจริงได้หรือไม่ หากล้อเลียนกันด้วยข้อความที่เป็นไปไม่ได้ หรือถ้อยคำที่ใช้ไม่ถึงขนาดที่ทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ดูถูกหมิ่น ถูกเกลียดชัง ก็จะไม่มีความผิด นอกจากนี้ยังมีประมวลกฎหมายอาญาอื่นๆ บางข้อที่นำมาปรับใช้เคสนี้ได้ แม้จะ ครอบคลุมทั้งหมด มาตรา 392 ผู้ที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวตกใจโดยการขู่เข็ญ มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 397 หากรังแก ข่มเหง คุกคามผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอาย หรือเดือดร้อนรำคาญ มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท ผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 กรณีโพสต์ข้อมูลบิดเบือนหรือปลอมแปลง ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลที่เป็นเท็จ ซึ่งคนอื่นสามารถเข้าไปดูข้อมูลนั้นได้ ทำให้ผู้อื่นเสียหาย รวมทั้งข้อมูลลามกต่างๆ ทั้งผู้โพสต์และผู้เผยแพร่และผู้ส่งต่อ จะมีความผิด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตกเป็นเหยื่อของไซเบอร์บูลลี่ต้องทำอย่างไร 1. อย่าโต้ตอบ เพราะยิ่งมีปฏิกิริยาโต้ตอบก็จะยิ่งเป็นไปตามที่เขาต้องการ ควรนิ่งๆไว้ ปล่อยให้อีกฝ่ายทำไปฝ่ายเดียว เพราะการโต้ตอบถ้อยคำรุนแรงพอๆกัน หรือวิธีคล้ายกัน อาจจะทำให้เรื่องราวบานปลายมากขึ้น ดังนั้นควรปิดวงจรนี้ด้วยการนิ่งเฉยดีกว่า 2. เก็บหลักฐานให้มากที่สุด ปัจจุบันมีกฎหมายคุ้มครองการถูกละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้สื่อสังคม ดังนั้นหากมีการกระทำอัน ส่อไปในทางที่ไม่ควร ไม่เป็นความจริง และสร้างความเสียหายผ่านโลกโซเชียล นั้นจะเป็นหลักฐานที่ดีจะเอาผิดกับผู้ที่กระทำได้ 3. ขอความช่วยเหลือ ถ้าถูกกลั่นแกล้งหนักจนรับมือไม่ไหว ควรเล่าปัญหาที่เจอให้กับคนใกล้ตัว หรือคนที่มีอำนาจมากพอจะหยุดบูลลี่นี้ได้ ซึ่งรวมถึงการรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งตำรวจและฟ้องดำเนินคดี ประโยชน์ของผู้ที่ได้รับชม ได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่สามารถเอาผิดไซเบอร์บูลลี่ได้ และวิธีการรับมือเมื่อตกเป็นเหยื่อของไซเบอร์บูลลี่